ตอนนี้นะครับซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับออกมาฟันธงนะครับหรือว่าทำนายทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับในฤดูกาลนี้ 2025-2026 นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับที่เรารู้จักกันนะครับในหมู่แฟนบอลก็คือ Opta นะครับแต่ว่าล่าสุดมันมีซูเปอร์คอมพิวเตอร์ออกมาอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือ S-Odds นั่นเองนะครับซึ่งทั้ง 2 ตัวนี้เจ้าซูเปอร์คอมพิวเตอร์นั้นออกมาทำนายไม่เหมือนกันนะครับโดยเริ่มต้นครับจาก Opta นะครับเจ้าประจำก่อนนะครับออกมาให้ตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับยังคงเป็นของลิเวอร์พูลนะครับแชมป์เก่าในฤดูกาลนี้ยังเป็นเต็งหนึ่งนะฮะด้วยจำนวนเปอร์เซ็นต์นะครับมากถึง 28.5% ขณะที่อาร์เซนอลนะครับรองแชมป์ปีที่แล้ว Opta ก็ยังให้อาร์เซนอลนะครับเป็นรองแชมป์อยู่เหมือนเดิมนะครับที่ 24.3% นะครับเปอร์เซ็นต์ดีขึ้นกว่าปีที่แล้วส่วนอันดับ3เนี่ยเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ 18.8% นะครับแล้วก็อันดับ4นะครับเป็นเชลซีนะครับที่เปอร์เซ็นต์ 8.8 ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับติดโผเข้ามาในตำแหน่งลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอันดับ 12 นะครับ 0.6% นะครับซึ่งเปอร์เซ็นต์เท่ากับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับนี่คือการทำนายของซูเปอร์คอมพิวเตอร์อย่าง Opta นะครับทีนี้มาดูทางฝั่งของ S-Odds นะครับซึ่งออกมาทำนายเหมือนกันนะครับก็ฟันธงนะครับแชมป์เนี่ยไม่ใช่ลิเวอร์พูลไม่ใช่อาร์เซนอลนะครับแต่ S-Odds นั้นให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะเป็นเต็งแชมป์นะครับด้วยการให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเป็นแชมป์นะครับที่ 92 คะแนนขณะที่รองแชมป์ให้เหมือน Opta นะครับเป็นอาร์เซนอลนะครับจะเก็บได้ 88 คะแนนส่วนลิเวอร์พูลนะครับที่ Opta ให้เป็นที่1นะครับทางฝั่งของ S-Odds นั้นให้อยู่ที่3นะครับด้วยการเป็นอันดับ3นะครับ85 คะแนนส่วนที่4เนี่ยให้เหมือนกันนะครับก็คือให้เชลซีนะครับเชลซีของ S-Odds นั้นได้ 79 คะแนนและแมนยู Opta ให้อันดับ 12 นะครับแต่ว่า S-Odds นั้นให้แมนยูเป็นเต็งแชมป์นะครับมีโอกาสคว้าแชมป์ในอันดับที่ 5 นะครับมี 76 คะแนนนะฮะและคุณอาจคิดว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์เจ้าไหนนะครับจะทำนายผลพรีเมียร์ลีกแม่นกว่ากันนะครับจะเป็น S-Odds หรือว่าจะเป็น Opta นะครับก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับหรือว่าจะใส่ชื่อทีมที่จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้มาก็ได้นะครับ